สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับแม่หมอไมเทิลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูดวงความรักของชาว สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ แต่ละราศีจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ราศีเมษนะคะสำหรับคนโสดของชาวราศีเมษค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากห่อเหี่ยวกับความรักมาสักพักหนึ่งนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ค่อยอยากจะมีความรักเพราะไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีกนะคะ บอกได้เลยว่าคราวนี้เนี่ยจะมีคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ เริ่มเข้ามาให้ความสนใจเรา แถมยังมีฐานะที่ค่อนข้างดีด้วยนะคะ แต่นะคะเขาจะเข้ามาในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ารู้สึกเฉยๆกับความรัก มีความรักก็ได้ไม่มีก็ได้ รู้สึกห่วงความโสดของตัวเอง ทีนี้ก็ต้องมาคอยลุ้นกันค่ะว่าคนคนนี้เนี่ยจะเข้ามาทำให้เราเลิกห่วงความโสดได้หรือเปล่าค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะในชาวราศีเมษความรักค่อนข้างอึมครึมนิดนึงค่ะ เริ่มนิ่งๆใส่กันนะคะ พูดจาอะไรกันก็นิดหน่อยก็ไม่ค่อยเข้าหูกัน แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ แนะนำนิดนึงนะว่า ให้พยายามลดทิฐิซึ่งกันและกันพยายามมองในมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะถ้ายิ่งปล่อยไปแบบนี้ความรักก็จะยิ่งอึมครึมและยิ่งเบื่อกันไปค่ะ จนสุดท้ายเนี่ยมีเกณฑ์เลิกลากันได้นะคะ เรามาต่อกันที่ราศีพฤษภนะคะสำหรับคนโสดของชาวราศีพฤษภค่ะ ช่วงนี้แนะนำว่าพยายามเสริมสวย เสริมความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ นอนหลับให้เพียงพอทำให้ตัวเองดูสดใสตลอดเวลานะคะ เพื่อที่เตรียมพร้อมสำหรับการเปิดประตูใจค่ะ เพราะมีเกณฑ์ว่าจะได้พบเจอคนใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ทำความรู้จักนะคะ แต่ต้องบอกว่านอกจากคนใหม่ๆแล้วก็ยังมีคนเก่าๆแวะเวียนกลับมาเช่นเดียวกันอาจจะไม่ได้เข้ามาเพื่อสานความสัมพันธ์ แต่ว่ากลับเข้ามาเช็คนิดนึงว่าเรามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เรา move on แล้วหรือยังนะคะ เราก็สวยเลิศเชิดใส่ไปเลยค่ะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงนี้จะค่อนข้างมีเรื่องให้ปวดหัวนิดนึง ทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์ และก็ชีวิตประจำวันด้วย พยายามเก็บอารมณ์ใช้เหตุผลนำหน้าอารมณ์สักนิดนึงนะคะ เรื่องที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เนี่ยก็จะไม่พ้นในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็อาจจะต้องทำตัวเป็นเพื่อนคู่คิดกันไป คอยแก้ปัญหาคอยประคับประคอง และพยายามระวังให้ตัวเองเนี่ยไม่เอาความเครียดของตัวเองไปลงกับที่อีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ ราศีเมถุนนะคะ คนโสดของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าเฉยๆกับความรักมีก็ได้ไม่มีก็ไม่เดือดร้อนนะคะแต่ขอบอกไว้เลยว่ามีข่าวดีในเร็วๆนี้นะคะจะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะแต่คนที่ถูกใจอันเนี้ยเป็นไปได้ทั้งเป็นคนใหม่หรือว่าเป็นคนเก่าที่กลับมาได้เหมือนกันนะคะแต่ที่แน่นอนเลยเนี่ยคือชาวราศีเมถุนนะคะคนโสดก็จะไม่โสดอีกต่อไปแล้วค่ะมีเกณฑ์ที่จะมีแฟนในเร็วๆนี้เลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ของชาวราศีเมถุนนะคะความสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่อนข้างหนักพอสมควรเลยค่ะมีปัญหาให้เราอะคิดไม่ตก แนะนำว่าในช่วงนี้ให้ใช้เวลากับตัวเองนะคะเพื่อคิดทบทวนก่อนว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เราจะเดินต่อไปหรือว่าควรจะหยุดเพียงแค่นี้แต่ก็แนะนำเลยนะคะว่าไม่แนะนำให้ฝืน ถ้าคิดแล้วว่ามันไม่โอเคก็ควรพอค่ะแต่ถ้าฝืนต่อไปเนี่ยทุกอย่างก็จะหนักลงที่ตัวเราคนเดียวเลยนะคะ ราศีกรกฎค่ะสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้ก็จะเป็นพวกชอบส่องนิดนึงนะคะตามโซเชียลมีเดียต่างๆและก็มีเกณฑ์ที่จะได้คนที่เข้ามาคุยเนี่ยตามพวกโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกันแต่ทีเนี้ยก็เป็นการคุยกันไปเรื่อยๆแบบยังไม่ตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะไปลงหลักปักฐานอยู่กับใครถูกใจก็คุยต่อไม่ถูกใจก็ตัดทิ้งไปแล้วก็มักจะต้องเลือกจากสิ่งที่เราไปส่องมาเช่นอดีตของเขาเป็นยังไงการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไงเก็บข้อมูลตรงนี้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะคะและแนะนำว่าอย่าเร่งรีบจนเกินไปนะพยายามเลือกให้ดีค่ะช่วงนี้เรามีโอกาสเลือกก็เลือกให้เต็มที่นะคะ สำหรับคนมีคู่ค่ะของชาวราศีกรกฎค่ะช่วงนี้ก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงเช่นเดียวกันกับราศีที่ผ่านๆมานะคะ จะมีปัญหากวนใจนิดหน่อยก็คือมีการแบบงอนทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบเรารู้สึกว่าโอเคแม้ว่ามันจะเล็กน้อยแต่ก็ค่อนข้างที่จะแบบยากที่จะรับมืออาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาเล็กน้อยที่มันไม่ควรมองข้ามแต่อีกคนนึงดันรับไม่ได้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างตึงเครียดค่ะแนะนำนิดนึงว่าช่วงนี้เนี่ยก็ให้ใส่ใจความรู้สึกของคนข้างๆเป็นพิเศษสักนิดนึงเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยคลี่คลายไปในทางที่ดีได้ค่ะ เรามาต่อกันที่ราศีสิงห์นะคะสำหรับคนโสดค่ะของชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนเข้ามานะคะอาจจะมาในรูปแบบที่เอาหน้าตามาล่อมีหน้าตาที่น่ารักแต่ต้องบอกว่าอารมณ์เนี่ยค่อนข้างขัดกับหน้าตาเลยค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์ร้อนนะคะทีนี้เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้เราอ่ะเปิดใจให้เขาได้อยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่า Lover ขึ้นตรงนี้เนาะสำหรับคนโสดก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีเช่นแบบได้มีแฟนหรือว่าเป็นถึงคนคุยกันนะคะแต่ตรงเนี้ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นคนคุยชนิดที่ว่าเข้ามาเป็นคู่กัดมากกว่าอยู่ด้วยกันแล้วทำให้ไม่เหงาจะไม่ใช่ความรักที่แบบหวานแหววนะคะแต่แบบเข้ามาเป็นการกัดกัดกันให้ไม่เหงากันไปค่ะ สำหรับคนมีคู่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีเวลาที่คุยกับคนรักของเราเนี่ยน้อยลงนะคะ แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะ เพราะว่าเขาไปทำในสิ่งที่ต้องทำจริงๆ อาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือรับผิดชอบในเรื่องต่างๆค่ะ เขาไม่ได้หายไปไหนนะ ในระหว่างเนี้ยที่เขาไปทำอะไรของตัวเองเนี่ย เราเองก็ไปหาจุดอื่นเพื่อมาโฟกัสละกันเนาะ ที่จะไม่ต้องโฟกัสที่ตัวเขามากจนเกินไป จนทำให้เรารู้สึกว่าเราเหงาอะทางๆที่มีแฟน ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองดูหรือว่าเลือกทำอะไรที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ก็จะทำให้เราฆ่าเวลาตรงนี้ไปได้อย่างดีเลยค่ะ ราศีกันย์สำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเนาะอยากจะอยู่กับตัวเองก่อน เพราะว่าอาจจะเพิ่งผิดหวังกับความรักมา หรือยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ หรือผ่านมาสักพักแล้วแต่ยังเข็ดกับความรักอยู่นะคะ รู้สึกว่าหากเรามีความรักเนี่ยเขาจะเข้ามาทำให้เราเจ็บอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าใครกี่คนที่พยายามจะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เราเองก็ให้เขาได้แค่เพื่อนนะคะ ไม่พัฒนาใดๆทั้งนั้นนะคะ ในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะมีความสุขกับตัวเองก่อน ใช้ชีวิตโดยที่เอาความสุขตัวเองเนี่ยยึดติดอยู่กับตัวเองก่อน ไม่เอาความสุขตัวเองไปขึ้นอยู่กับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอพักใจอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดค่ะในส่วนของคนมีคู่นะคะของชาวราศีกันย์ ความรักเนี่ยค่อนข้างราบรื่นดีเลยค่ะ ต่างคนต่างมีอิสระซึ่งกันและกัน อยากจะทำอะไรก็ทำได้เต็มที่ ช่วงเนี้ยก็แนะนำนิดนึงว่าให้พากันไปทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ หรือว่าถ้าสถานการณ์มันยังไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็แนะนำเป็นการแบบชวนกันทำบุญออนไลน์ หรือว่าบริจาคออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและในส่วนของการใช้ชีวิตนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะแบบอ่ะพาวันๆเนี่ยพากันหาของอร่อยสั่ง เดลิเวอรี่ มากิน หรือว่าทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้กัน อาจจะมีของขวัญหรือว่ามีมื้อพิเศษพิเศษให้กันหวานแหววจนคนรอบข้างอิจฉาเลยค่ะ ต่อกันด้วยราศีตุลนะคะสำหรับคนโสดของชาวราศีตุลค่ะ ค่อนข้างแซบนิดนึงเลย เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนเก่าๆนะคะ กลับมาเคาะประตูใจเรา แต่เนื่องจากที่เราอะผ่านมาแล้วต้องบอกว่าเจ็บแล้วจำนะ กลับไปนึกย้อนถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา ถือคติว่าอ่านหนังสือเล่มเดิมยังไงอะตอนจบมันก็เหมือนเดิมคิดเลยค่ะว่าถ้าจะต้องกลับไปคุยกับคนเก่านะ เอาเวลาไปนอนยังมีประโยชน์กว่าเลยค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนรักเนี่ยค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองสักนิดนึง อยากได้อะไรที่แบบตามใจตัวเอง ในช่วงนี้ถ้าเรื่องไหนตามใจเขาได้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามใจเขาไปเถอะค่ะ ต้องบอกว่าตามใจแล้วจะรอดนะคะ ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆให้เขาก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็บไปคิดมากค่ะว่าแบบทำไมไม่ตามใจเลยช่วงนี้ทำไมแบบเอ้ยไม่ตามใจไม่ใส่ใจหรอหรือว่าแบบไม่รักเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตามใจแล้วจบจริงๆค่ะ เขาจะได้ไม่เก็บไปคิดไปไกลนะคะ ราศีพิจิกนะคะสำหรับคนโสดค่ะต้องบอกว่ายืนงงอยู่กลางทางแยกเลยแหละเพราะว่าจะต้องเลือกนะระหว่างคนใหม่หรือว่าคนเก่านะคะเนี่ยจะต้องไต่ตองให้ดีเลยว่าเราอ่ะจะไปกับใครเพราะเราเองอ่ะไม่สามารถคุยได้พร้อมๆกันแบบทั้งหมดนะคะเพราะถ้าคุยกันพร้อมๆกันทั้งหมดมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะทีนี้เนี่ยแนะนำให้ตัดสินจากการกระทำในสิ่งที่เขาทำกับเราละกันค่ะว่าใครที่ดูแล้วแบบมัน work กว่ากันนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ของชาวราศีพิจิกนะคะช่วงนี้เนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังและเป็นเหมือนทุกๆอย่างเลยเป็นทั้งเพื่อนพี่คนรักในเวลาเดียวกันนะคะและก็มีการมองเป้าหมายในการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนและไกลมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะและยังมีเกณฑ์ด้วยนะว่าเขาเนี่ยก็จะเก็บเงินอ่ะเพื่อเผื่อถึงอนาคตในข้างหน้าของชีวิตคู่ด้วยค่ะเช่นแบบอ่ะเก็บเงินแต่งงานหรือว่าเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านหรือซื้ออสังหาด้วยกันนะคะเพื่อทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ ราศีธนูคนโสดนะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งราศีเลยที่มีข่าวดีนะคะสำหรับคนโสดคือจะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะอาจจะได้รับการแนะนำมาจากเพื่อนสนิทหรือว่าคนรอบข้างใกล้ตัวเรานะคะอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะก็มีเกณฑ์ที่จะแบบได้เป็นคนคุยพัฒนาจนไปถึงเป็นแฟนเลยนะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยข้อสังเกตเลยคนนี้เนี่ยเข้ามาแล้วคุยกันแป๊บหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกคลิกกันเหมือนรู้จักกันมานานรู้ใจกันมีความชอบค่อนข้างคล้ายๆกันด้วยค่ะในส่วนของคนมีคู่นะคะต้องบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างนิ่งๆหรือค่อนข้างเฉื่อยอาจจะไม่หวือหวาอะไรมากมายนะคะเนื่องจากว่าต่างคนต่างย้ายโฟกัสจากในเรื่องของความรักเนี่ยไปโฟกัสในที่การงานแล้วก็การเงินก่อนนะคะในที่นี้เนี่ยที่ย้ายจุดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รักนะคะแต่ว่ารักนั่นแหละเพราะว่าความสัมพันธ์ในความรู้สึกเนี่ยยังรู้สึกว่าโอเคทุกอย่างมันมั่นคงมันย้ายจุดได้เนื่องจากว่าย้ายเพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะต้องบอกว่าต่างฝ่ายต่างทำเพื่อกันและกันเลยค่ะณจุดนี้นะคะ ราศีมกรหรือราศีมังกรนะคะสำหรับคนโสดนะคะในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนกับความโสดตัวเองสักเท่าไหร่นะคะแต่ใช้เวลาเนี่ยไปกับการดูแลตัวเองอย่างค่อนข้างดีเลยค่ะเลยทำให้ดึงดูดคนรอบข้างเนี่ยเข้ามาที่อยากจะพูดคุยกับเราแต่คือไม่ใช่ว่าหยิ่งนะคือก็คุยได้แต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะแบบอะลงหลักปักฐานกับใครหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับใครเพราะพอใจในความโสดที่ตัวเองมีอยู่อยู่ค่ะยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยตัวเองอยู่ยังไม่ค่อยอยากจะเปิดใจรับใครเข้ามาเท่าไหร่นะคะนอกจากว่าคนคนนั้นเนี่ยจะตรงสเปคแบบทุก point เลยจริงๆถึงจะยอมเปิดใจให้ได้ค่ะในส่วนของคนมีคู่นะคะคนมีคู่ความสัมพันธ์เนี่ยก็ค่อนข้างมีเวลาให้กันอะน้อยลงนะแล้วก็ ยังเสี่ยงกับการเจอคนเก่าของใครคนใดสักคนหนึ่งเนี่ยกลับมาทำให้เราแบบวุ่นวายใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าอะหากสถานการณ์ดีขึ้นหรือว่าสามารถหากิจกรรมอะไรหรือเดินทางไปที่ใกล้ๆด้วยกันได้หาเวลาอยู่ด้วยกันอีกสักหน่อยนะคะ จะทำให้ความกังวลเนี่ยคลายลงได้เหมือนกับว่าพอมันอยู่ไกลกันอะความคิดที่อีกฝ่ายหนึ่งมีต่อเราหรือว่าเรามีต่อเขาเนี่ยจะค่อนข้างคิดเยอะแบบเอ้ยทำอะไรอยู่อะไรยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในสายตาของเราค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาเวลาอยู่ด้วยกันอีกสักนิดนึงนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นขึ้นได้ค่ะ ราศีกุมนะคะสำหรับคนโสดของชาวราศีกุมค่ะ keyword ง่ายๆเลยค่อนข้างเหงานะในช่วงนี้อาจจะแบ่งได้เป็นสามกรณีนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือมีคนคุยแหละค่ะแต่ว่าก็ยังแอบเหงาอยู่ลึกๆอยู่ในใจนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือยังนึกถึงคนเก่าอยู่ยังลืมคนเก่าไม่ได้ move on ก็ไม่ได้แหละจะไปไหนก็ไม่ได้ทำได้แค่แบบนั่งคิดถึงคนเก่าอย่างเหงาๆนะคะ อย่างที่สามเนี่ยอันนี้ค่อนข้างหนักเหงาหนักสุดๆเลยก็คือคนคุยก็ไม่มีแหละคนเก่าก็ลืมได้แล้วแต่เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็พยายามแต่งตัวสวยสวยที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ช่วงนี้เจอใครยิ้มให้เนี่ยด้วยความเหงาเนี่ยก็คือคิดไปไกลแล้วแหละเฮ้ยเขายิ้มให้เราอะงานแต่งงานคือจัดที่ไหนดีเตรียมเงินเท่าไหร่ในการแต่งงานครั้งนี้คือต้องบอกว่าเบาได้เบานะคะช่วงนี้เหงาได้แต่อย่าเหงาเยอะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะในช่วงนี้โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงพอสมควรเลยค่ะของชาวราศีกุมนะคะช่วงนี้นี่ก็จะชอบคิดอะไรด้วยตัวคนเดียวนะ พักนี้เนี่ยต้องบอกว่าเตือนตัวเองนิดนึงค่ะให้อารมณ์มาก่อนเหตุผลด้วยความที่แบบเราอะโลกส่วนตัวสูงทำอะไรก็มักจะทำแบบเพียงคนเดียวเราก็จะหงุดหงิดค่อนข้างง่ายด้วยอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยที่ไม่พอใจเนี่ยก็ต้องเบาได้ก็ต้องเบาเช่นเดียวกันนะคะพยายามหาอะไรที่แบบผ่อนคลายตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยแบบสถานการณ์รอบข้างมันอาจจะค่อนข้างเครียดก็จริงแต่ว่าตัวเราเองก็ต้องมีโมเมนต์ที่แบบผ่อนคลายบ้างนะคะให้คนข้างๆเนี่ยอยู่อยู่ด้วยกันแล้วให้เขาแบบก็ไม่ต้องเครียดตามเราเราอาจจะแบบชวนกันไปหากิจกรรมอะไรทำที่แบบผ่อนคลายกันมากยิ่งขึ้นดูหนังด้วยกันหรือแบบหาอะไรอร่อยๆกินด้วยกันก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ราศีสุดท้ายนะคะ ราศีมีนค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงเนี้ยต้องบอกว่าใครเข้ามาเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไม่ถูกใจสักที ยังไม่ตรงสเปคสักที เนื่องจากเราเนี่ยก็มีสเปคในใจแบบ list เป็นข้อเลยว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือที่เข้ามายังไม่ตรงใจนะคะ ต่อให้แบบจริงใจก็จริง แต่ว่า ก็ฉันยังไม่ชอบอะก็ยังนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้จะเน้นเป็นสายมูค่ะ แนะนำว่าไปทำบุญไปขอพรให้แบบตัวเองอะได้เจอคนถูกใจไวๆดีกว่าค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ มีคู่ในช่วงนี้ต้องบอกว่าเพื่อนงานเงินเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญมากกว่าคนข้างๆในช่วงนี้ค่ะ อาจจะทำให้เราดูนิ่งไปเลยอะสำหรับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรืออีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละที่เห็นงานเงินเพื่อนเนี่ยสำคัญกว่าเรานะคะ ก็ต่างฝ่ายอาจจะนิ่งใส่กัน ก็ต้องบอกว่าอย่าลืมหันมาใส่ใจคนข้างๆ อาจจะหาเวลาใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ไปมาหาสู่กันมากขึ้น หรือว่าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ย อาจจะ plan กันเป็นทริปเล็กๆ ไปที่ไหนด้วยกันใกล้ๆ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe channel a ดวงกันไว้ได้นะคะ และถ้าใครนะคะยังดูไม่จุใจเนี่ยก็ตามไปต่อได้ที่แอปพลิเคชัน a ดวงนะคะ ในนั้นเนี่ยก็จะมีพ่อหมอแม่หมอท่านอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ รวมทั้งแม่หมอไมเทิลด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แก หึ กูว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ไหนดูสิ ฉันเปิดแล้วนะ ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก
อืม
แล้วแกได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เปิดไพ่ประจำวัน
งมงายว่ะดูหน่อยดิ ซิมซีก็มีว่ะขอลองหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ตรงว่ะผมไม่ feel เลยลองใหม่ดิ ระวังจะทะเลาะกับเพื่อนอย่างรุนแรงโหไม่ตรงเลย เพื่อนจะคอยเป็นกำลังใจคอยช่วยให้ผ่านอุปสรรคไปได้เนี่ยต้องอย่างนี้ตรงละสบายใจ
อะไรวะ